สองนะครับ ที่ ลงมาเนี่ยก็คือ ถนนที่มาจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ส่วนรถที่วิ่งมาตรงนี้เนี่ยกำลังวิ่งไป สู่ พื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับ อันนี้ก็คือจากขอนแก่น อันนี้คือ น้ำเซินนะครับน้ำเซินเนี่ยตอนนี้เนี่ย ก็ ดูสภาพเนี่ย ไม่ได้แล้วเจ้าหน้าที่ปพงปพนี่ วิ่งกันจะละวันเลยตอนนี้เพราะว่า น้ำเซินกำลังท่วมพื้นที่ด้านล่างครับพี่น้อง ที่อยู่ด้านล่าง อำเภอชุมแพอำเภอหนองเรือ แล้วก็ ส่วนหนึ่งของอำเภอเขตอำเภอภูผาม่านนะครับที่น้ำไหลลงไปเนี่ย ก็เบิ่งเอากันแล้วกันว่ามันไหลลัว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  ลงไปครับน้ำท่วมเฮือนล่ะ ปกติเนี่ยคลองนี้เนี่ยจะมีความกว้างแค่ ความกว้างแค่สี่ห้าเมตรเท่านั้น ปัจจุบันเนี่ยคลองนี้นี่มีความกว้างเนี่ยน่าจะเกือบร้อยเมตรแล้วครับน้ำล้นตลิ่งขึ้นมาไหลลัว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  ลงไปพุ่นล่ะครับลงไปชุมแพล่ะครับ ไทยชุมแพที่อยู่ข้างล่างนี่ เตรียมตัวด้วยครับผู้ใดยกของขึ้นทันกับทันผู้ใดยกของขึ้นบ่ทันกับท่วมมิดอีหลีล่ะ เบื้องตอนนี้คือ ต้นน้ำก็ พามาเบิ้งพอดี ถ้าเราไม่ถ่ายให้เห็นนี่ไม่รู้ว่า สำนักข่าวไหนนี่เขามาถ่ายหรือเปล่าไม่รู้แต่ชาวบ้านเขาก็บอกเจ้าบ่มาวานแหบ่ ฮะ ใส่จังน้อยได้ไปไหนมันน้ำมันหัวตะลงเด้เนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เนี่ยน้ำหัวตะลงมันบ่มีผู้ใดถ่ายไปเลยเนาะ
ยังครับ มันเพิ่งจะลงนะ
นี่แหละครับน้ำน้ำเพิ่งลงไปครับ น้ำเซินเนี่ยมันจะไหลลงไปไปพ่ออัน ภูผาม่านแล้วก็ไปพ่ออย่างก็ อันคอนสาร
สั้น
ไปพ่อภูผาม่านไปพ่อคอนสารครับพี่น้องคอนสารครับถ้าเบื้องการไล่สดอยู่ตอนนี้กะ ยกของขึ้นมองสูงกันครับอำเภอแรกที่จะเจอคืออำเภอคอนสารครับ คอนสารเนี่ยท่วมแน่ๆตอนนี้เนี่ยน้ำเพิ่งไหลลงไปครับก็ไลฟ์สดในเวลานี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดสิบหกนาฬิกาเนี่ยน้ำมันก็ ลงไปอยู่ด้านล่าง ตอนนี้เนี่ยใครที่อยู่อำเภอคอนสารครับก็บอกก้าวเราแจ้งให้พี่น้องได้เห็นได้หู้เด้อว่า จากอำเภอคอนสารก็จะมุ่งหน้าน้ำสายเนี่ย ก็จะมุ่งหน้าสู่ อำเภอชุมแพครับระหว่าง ระหว่างคอนสาร ภูผาม่าน ชุมแพ ภูเขียว หนองเรือ เจอแน่ๆครับมวลน้ำมหาศาลตอนนี้เนี่ย ก็ มันไหลเยอะจริงๆถ้าไม่ไหลเยอะนี่ไม่ถ่ายทอดสดให้ดูหรอก ก็ ก็ชาวบ้านเพิ่งมาเห็นก็จอดรถดูเลย เนี่ยมันเป็น
ครับครับ
มันเป็นครั้งแรกครับที่ผมเห็น
บ่แม่นที่เบิ่งนะครับแต่ว่าผมเปรียบเทียบตั้งแต่อยู่บ้านมาแล้วก็ขับรถมาเบิ่งนะ
<coughs> ครั้งแรกนะครับที่น้ำเนี่ย
พอเขาของ บอกแล้วแล้วครับ
มันล้นตลิ่งขนาดนี้ครับ
แต่ว่าน้อยกว่านั้น
เพราะว่า ตั้งแต่สำรวจลำน้ำนี้มาก็เพิ่งเห็นครั้งแรกแหละในชีวิตเนี่ย
แต่ว่ามันยังบ่หยุดนะครับ มันขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับ
เอา ก็ระวังเอาเด้อพี่น้องที่อยู่ด้านล่าง ก็ฝากบอกฝากแจ้งเอาเองกันแล้วกันครับว่าใครที่อยู่ด้านล่างในอำเภอ ชุมแพครับ เขตเขตเขื่อนอันที่อยู่ชุมแพ เตรียมเด้อ ก็เบิ่งเอากันแล้วกันน้ำมันไหลแห้งมาไหนต้นไม้ลึกดึกดึกดึกเลย ก็ อันนี้ ไลฟ์สดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมสดๆในพื้นที่ ต้นน้ำนะครับที่น้ำมันไหลลงมาจาก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับไหล เลาะตะเข็บ ระหว่าง <coughs> อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวที่อยู่นู่นเลยครับเพชรบูรณ์มันก็ไหลลงมามารวมกันแล้วก็เป็นน้ำขนาดใหญ่มาก ก็จากคลองน้ำเนี่ยมีความกว้าง สี่ห้า เมตรแต่ตอนนี้กว้างนับร้อยเมตรครับ น่าจะนู่นน่ะ สะพานนี้ก็ห้าสิบแล้วก็ท่วมไปถึงชาวบ้านแล้วก็กว้างไปอีกก็ ยกของขึ้นที่สูงเด้อผู้ใดมีพี่น้องอยู่ในเส้นทางน้ำคอนสารภูผามาน ชุมแพ ภูเขียว ภูเวียงก็ไม่ใช่หนองเรือครับ ไป เดี๋ยว ผมจะเลาะถนนเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะว่าอยากถ่ายให้เพื่อนเห็นแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมกำลังจะมุ่งหน้าสู่ขอนแก่นครับ ก็พี่น้องที่อยู่อำเภอคอนสารเด้อน้ำก็ท่วมแล้วครับใครมีเรือก็มาช่วยหน่อยเด้อ เนี่ยครับน้ำมันอยู่ตรงนี้แหละครับ หมายเลขสิบสอง ก็ รถที่ลงมาเนี่ยถนนหมายเลขสิบสองเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ดินมันก็สไลด์ ลงมาปุ๊บแล้วก็ เต็มข้างทางฝั่งขาลงมา จังหวัดขอนแก่นครับฝั่งลงมาที่อำเภอชุมแพเนี่ยถนนหมายเลขสิบสองตอนนี้ก็ ทางก็ถูกตัดขาดไป ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งของถนนส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยรถก็เบี่ยงกันขึ้นไปครับตอนนี้ผมก็เลย พาเพื่อนมาดูว่า ถนนเส้นนี้ที่จะไปชุมแพเราต้องรีบก่อนครับไม่งั้น ถนนขาดแน่ๆถนนหมายเลขสิบสองเนี่ยเพราะว่า ฝนมันก็ตกลงมาเยอะนะในในอย่างเงี้ย เราก็พามาสำรวจเส้นทางครับเอา ดูให้จบกันแล้วกันว่า ตรงน้ำเซินที่ มันไหลลงไปสู่พื้นที่ด้านล่างเนี่ย ที่ตัดผ่าถนนเนี่ยอีกทีนึงเนี่ยระยะทางอยู่ประมาณสัก สิบกว่ากิโลเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูแต่ตอนนี้เนี่ย สองฝั่งริมตลิ่งของน้ำเซินที่ไหล ผ่านพื้นที่ อำเภอคอนสาร ด่านแรกเลยอำเภอแรกเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมว่าไม่เหลือ น่าจะ น้ำเต็มแล้วครับถ้าใครมีเรือหรือว่าใครมีอุปกรณ์ช่วยเหลือครับก็ ไปช่วยพี่น้องคอนสารหน่อยเด้อ เพราะว่า ถ้าทางนี่จะแบบ เละเทะแน่ตอนนี้ถ้าเข้าไปดูนะ จะเข้าไปดูก่อนไหมไลฟ์สดเนี้ย ก็ ไม่ต้องเข้าไปดูก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่า น้ำเต็มสองข้างทางแล้วล่ะครับเพราะว่าสองข้างทางของอำเภอคอนสารและน้ำก็กำลังไหลทะลักลงสู่พื้นที่ ชุมแพนะครับชุมแพ ใครที่อยู่ชุมแพ ก็เตรียมตัวรับมวลน้ำนี้ก็แล้วกันครับชุมแพกับภูเขียวเด้อ ก็มวลน้ำนี้ก็กำลังไหลลงไป น่าจะอีกประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะท่วมบ้านท่านแถวแถวชุมแพ ก็ไม่ใช่ตัวอำเภอชุมแพนะครับเขตริมน้ำเซินเนี่ย แน่นอนน้ำจะไหลบ่าเข้าไปเต็มพื้นที่ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าน้ำก็ไหลบ่าเข้าเต็มพื้นที่การเกษตร บางส่วนแล้วครับ ก็เอา เจ้าหน้าที่ที่จะช่วยเหลือเขาก็ช่วยเหลือเต็มที่ครับใครที่ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองครับว่าตอนนี้ในภาวะวิกฤตอย่างนี้ เราต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนครับถ้าช่วยตัวเองไม่ได้นี่ก็ถือว่า เราจะแย่ครับ อย่างผู้ที่จะมุ่งหน้าขึ้นถนนหมายเลขสิบสองระหว่าง ลมสักและก็ชุมแพเนี่ย ถนนเนี่ยก็ดินสไลด์ ทับเส้นทางด้วยนะครับเป็นดินสไลด์ใหญ่เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมจะ ตัดภาพออกมาให้ดูอันนี้ก็พามาดูว่าไลฟ์สดนะครับเส้นทางหมายเลขสิบสอง ตอนนี้ จะดูซิว่า เลยจากนี้ไป น้ำจะท่วมถึงพื้นที่ยัง ถ้าน้ำยังไม่ท่วมถึงพื้นที่ ก็น่าจะแจ้งพี่น้องทันหน้าน่าจะบอกพี่น้องที่อยู่ด้านล่างของน้ำทันครับใครที่อยู่ด้านล่าง ก็แจ้งไปนะครับว่าเพื่อนๆ ที่มีญาติพี่น้องอยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเนี่ยในเขตลำน้ำเซินเนี่ย ก็ต้องระวังครับถ้าใครอยากรู้ว่าน้ำเซินนี่มาจากไหนมวลน้ำมันมาจากไหนเข้าไปดูในคลิปคนเบิกทางที่ตัดเรื่องลำน้ำเซินได้ครับเพราะว่าผมสำรวจมาหมดแล้วว่าน้ำเนี่ยมันมาจากไหนมาจากป่า ที่ ถูกแปรเปลี่ยนสภาพไปเป็นพื้นที่การเกษตรครับน้ำมันก็เลย กักเก็บไม่ได้ในพื้นที่ภูเขาเพราะว่ามันเป็นพื้นที่การเกษตรส่วนมากแล้วตรงนั้นก็ตอนนี้พอเห็นมวลน้ำมาขนาดนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าผลสำเร็จของมนุษย์ที่สร้างให้ธรรมชาติเปลี่ยนไปนั้นเป็นยังไงก็ตามไปดูในคลิปเก่าๆกันแล้วกันแต่ตอนนี้พามาดูว่า น้ำที่กำลังไหลบ่าเนี่ยมันจะ ถึงไอทางตัด เข้าสู่อำเภอชุมแพยังครับแต่อำเภอชุมแพนี้เขามีเขื่อนกั้นอยู่ถ้าไม่เปิดเขื่อนกั้นตรงนั้นเนี่ยผมว่าเสร็จปะกองงองเลย เพราะว่าน้ำมันจะล้นเยอะมากพื้นที่ตรงนั้นตอนนี้ก็หมายเลขสิบสองมุ่งหน้าสู่ ชุมแพครับ รถหายไปไหนรถก็ อยู่ที่เชียงรายครับตอนนี้ ก็สวัสดีทุกท่านครับเพราะว่าตอนนี้ก็ลงมา จากภาคเหนือครับเพื่อที่จะไป ภารกิจที่สำคัญที่สุดของชีวิตมีครั้งเดียวและไม่มีอีกแล้วก็ต้องกลับบ้านครับเพราะว่า กำลังเดินทางเพื่อที่จะสืบเสาะหาความ จริงของชีวิตในเรื่องของธรรมชาติก็ต้องกลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนก่อนครับเพราะว่าภารกิจนี้สำคัญมากสำหรับชีวิตผมครับเพราะว่า ไม่มีอีกแล้วและจะไม่เกิดอีกแล้วเรื่องราวแบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่ เราสูญเสียไปก็คือบุพการี แม่เรานี่แหละเพิ่งเสียไปก็ ต้องมาจัดการงานศพของแม่ให้เรียบร้อยแล้วค่อยเดินทางต่อครับแต่ตอนนี้พี่น้องมีภัยพิบัติเหมือนกันผมก็มีความทุกข์เหมือนกัน ในสิ่งที่พี่น้องเป็นแล้วก็พยายามที่จะบอกกล่าวว่าสิ่งที่มันเป็นนั้นเราต้องต่อสู้ต่อไปเพราะเรายังมีลมหายใจครับ อ่ะเดี๋ยวสำรวจดูซิว่าดูพร้อมๆกันนะว่า เส้นทางของ ของน้ำเนี่ยที่มัน ไหลพาดผ่านที่เข้าสู่เขต อำเภอคอนสารไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่ามันจะยาวนานแค่ไหนมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นไลฟ์สด ไลฟ์สดก็ต้องเข้าใจเนาะว่า เราก็ต้องอธิบายเรื่องราวไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า น้ำมันน่าจะ มวลน้ำน่าจะกระแทกเข้าสู่อำเภอคอนสารแล้วล่ะก็พี่น้องคอนสารก็เป็นกำลังใจ ซอยเด้อ ว่าให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ให้ได้เพราะว่าน้ำมันกับม้ามันกับไปมันเป็นเรื่องธรรมดาล่ะคนอยู่กับสายน้ำ เนาะ อ้าวอันนี้เขาขายกล้วยครับเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทาง เดินทางสู่ ขอนแก่นล่ะครับ จะให้เศร้าเราก็เศร้า แต่น้ำตามันไหลออกหมดแล้ว ไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้จะไหลทะลักท่วม จอหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้เราต้องรีบกลับไปบ้านก่อน แต่นี่โอ้โหมันท่วมถนนเลยอ่ะ หมายเลขสิบสองนั่นน่ะ อุ้ย ก็น้ำมันเอ่อท่วม ท่วมถนนฝั่งนี้เลยเด้อ ฝั่งด้านซ้ายครับ นู่น มันเอ่อแล้วอ่ะ แม่มพี่น้อง เอาเอาน้ำมันเอ่อฝั่งซ้ายเด้อ มันสิไหลลงไปฝั่งขวาของถนน ก็รีบไปก่อนครับ ถนนหมายเลขสิบสอง ไม่รู้จะว่าจะมีความมั่นคง อีกหรือไม่ ก็ใครที่ขับรถขอนแก่นเพชรบูรณ์นะครับ หรือว่าชุมแพหล่มสักเนี่ย ก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยเด้อ เพราะว่าการเดินทางในช่วงนี้เนี่ย ฝนมันตก พอฝนมันตกเนี่ย ดินมันก็สไลด์ น้ำมันก็ท่วม เป็นเรื่องของธรรมชาติที่จะบอกว่าลงโทษมนุษย์อย่างพวกเราหรือไม่ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะลงโทษหรอก เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ธรรมชาติก็เลยแปรเปลี่ยนสภาพเป็นอย่างนั้นไป จะบอกว่าธรรมชาติลงโทษไม่ใช่ครับ มันเป็นสิ่งมนุษย์สร้างขึ้นมา ธรรมชาติมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น แต่พวกเราเนี่ยก็ไปเติมแต่งให้ธรรมชาติมันเปลี่ยนไป แค่นั้นแหละ น้ำจะท่วมเยอะ ฝนจะตกน้อย มันก็เกิดจากพวกเรานี่แหละครับ ที่ช่วยกันให้บรรยากาศโลกมันเปลี่ยนไปเนาะ เอาแล้ว แต่ละคนนี่ก็จะเตรียมตัวครับ บางคนนี่ก็จะเตรียมตัวยังไง ใครจะเตรียมตัวรับสภาพแวดล้อมยังไง ก็ในสิ่งที่เพื่อนๆกล่าวแจ้งมาก็ ก็ใจเย็นนิดนึงครับ เดี๋ยว <laughs> ช่วงนี้มันยังไม่มีอารมณ์ที่จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ได้รับทราบเหตุการณ์ก็อย่างที่ว่าแหละกำลังถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตการเดินทาง ที่จะให้เพื่อนๆไปร่วมสัมผัสก็ต้องยุติชั่วคราวเพื่อที่จะลงมาเนาะก็ถามว่าเศร้าไหมเศร้าถามว่าเสียใจไหมเสียใจกับครั้งนี้นะน้ำตาโอ้ยเพราะว่าพูดไปแล้วน้ำตาจะร่วงเดี๋ยวจะพาร้องไห้กันอีกอ้าวก็พามาให้เห็นแหละว่าถนนหมายเลขสิบสองตอนนี้ก็รอคอยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเรามีน้อยคนปฏิบัติงานนะครับคนไม่ปฏิบัติงานมันอาจจะมีเยอะคนปฏิบัติงานเนี่ยมันมีน้อยก็เลยต้องรอนิดนึงเด้อถนนหมายเลขสิบสองสำหรับผู้ที่จะลงมาสู่เขตพื้นที่อำเภอชุมแพครับมาจากนู่นเขาสั่งหยุดรถไว้ก่อนเคลียร์ทางสามชั่วโมงครับในการเคลียร์หินออกจากเอ่อเส้นทางหมายเลขสิบสองครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะว่ามันมันมันเยอะจริงๆเนาะ อ้าว น่าจะโอเคแล้วล่ะครับสำหรับเส้นทาง ก็ นี่แหละครับ รถผมก็ เปลี่ยนคันครับพอดี เพื่อนที่ ตำบลเวียงสวยครับที่เป็นรองนายกอบต ไอ้ไอ้ไอ้เทศบาลครับ พี่หนุ่ยเขาบอกว่าเอารถผมไปก่อนเพราะว่าโอ้โห ชาวบ้านเขาก็หาปูหาปลาริมน้ำแล้วเมื่อกี้ ก็บอกไว้ก่อนว่า รถตอนนี้ซ่อมอยู่เด้อ ถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ ดาวรถช่วยดาวรถก็ ช่วยหน่อยเนาะ ไม่หวังเอาแรปต้งแรปเตอร์หรอกแต่หวังเอาแค่ ธรรมดาธรรมดาที่พาเราไปได้ก็พามาดูเส้นทางน้ำก่อนตอนนี้ก็ ถึงพื้นที่เขตอำเภอ ชุมแพแล้วดูซิว่าน้ำมันจะท่วมขนาดไหน ก็มีเพื่อนถามว่าไปไหนอ้าย ก็ ไป ส่งร่าง ของแม่ขึ้น ไปสู่ ความสุข บนสวรรค์อย่างสมบูรณ์แบบครับแม่เพิ่งเสีย เมื่อวันที่สิบสี่เนี่ยที่ผ่านมาก็ ต้องรีบกลับไป ทำงานศพให้กับแม่เพราะว่าแม่เพิ่ง ลาจากลูกๆไป ก่อนขึ้นมานี่ผมก็ได้กอดแม่แล้วล่ะบอกว่าแม่ขึ้นไปอยู่เชียงรายเด้อว่างั้นเดี๋ยวแม่หายดีพี่สาวพี่ชายเขารักษาแม่ ดูแลแม่ดีๆแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่เชียงรายแต่ก็ตอนนี้ ไม่ได้เอาร่างแม่ไปแล้วครับสงสัยต้อง เปลี่ยนจากเอา ตัวเป็นๆต้องเอากระดูกแม่ขึ้นไปอยู่เชียงรายครับ เพราะว่า ถามว่าเป็นเรื่องเศร้าไหมสำหรับ คลิปนี้ก็ มันก็เศร้ากันทุกคนนะ ถามว่าถ้ามนุษย์ไม่ตายมันก็ล้นโลก แต่สิ่งที่เรา คาดหวังว่าแม่เราจะอยู่กับเราไปนานๆอะไรเงี้ย ก็ยัง ไม่ได้อยู่กับเรานานๆคนก็ถามว่าไปไหนเนาะแต่ตอนนี้ก็ พยายามไปให้ถึงจุดหมายปลายทางก่อนครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น พรุ่งนี้ก็จะ เผา เอาแม่ขึ้นสู่เชิงตะกอนก็ ฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ครับวันที่สิบเจ็ดก็ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงคิดถึงความดีที่ แม่พาเราไปสร้างคิดถึงความดีที่แม่ สอนเราให้เรารู้จัก การให้ แบ่งปัน นี่แหละเราก็เลยเป็นนิสัยชอบแบ่งปันนิสัยชอบให้เอื้อเฟื้อต่อเพื่อนๆ แต่ถามว่าตอนนี้ ไม่มีแม่ที่จะนั่งเคียงข้างไปกับเราตลอดแล้วก็ ต้องนั่งรถคนเดียวแหละตอนนี้ ปกตินี่เวลาไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็แม่จะนั่งเคียงข้างไป แต่ตอนนี้ไม่มีแม่แล้ว ก็ต้องไปเผาแม่ก่อนเด้อ ขอขอบคุณเพื่อนที่ให้กำลังใจ ก็มีกำลังใจสู้ครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำตามันจะร่วงอีกเมื่อไหร่ ก็ร่วงมาสองวันแล้ว <laughs> วันแรกก็โอเค วันที่สองมาร่วงมาอีก โอ้ ก็ พยายามกลับให้ถึงบ้าน ขับรถใจเย็นๆ ขับรถอย่างมีสติครับ เพราะว่าผู้ที่จากไปแล้วก็จากไป ผู้ที่มีลมหายใจก็ต้องอยู่ สู้ต่อไป ในโลกสังคมที่เขาเรียกว่าสงครามไวรัสนี่แหละ เราจะอยู่ได้ยังไงก็ อยู่ที่ตัวเราครับ ว่าเรา เลือกที่จะ หาวิธีป้องกันตัวเองยังไงก็ป้องกัน ก็นานๆทีผมจะได้ไลฟ์สดทาง YouTube เนาะ เพราะว่าก็อยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆ ว่าตอนนี้เป็นยังไง สบายดีไหมอะไรเงี้ย แต่ละคนก็ อย่างเพื่อนก็ล้มหายตายจากไปหลายคนแล้ว จนสุดท้ายก็ ในวาระหนึ่งก็ต้องเป็นเรา แต่ตอนนี้เราก็ต้อง ทำในสิ่งที่ ผู้ เป็นบุพการีเราเนี่ย เลี้ยงดูเรามา สอนสั่งเรามา ให้เติบโตเป็นคน ที่สมบูรณ์เนี่ย ตอนนี้ก็ เชื่อว่า แม่ คงยิ้มกับความสุขที่เห็นลูกๆทุกคนมี ความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ แต่ตอนนี้ ก็เลยพามาดูว่า ลำน้ำเซิน ที่มันท่วมเอ่อขึ้นมา บนพื้นที่ ข้างๆอำเภอคอนสารเนี่ย ผมว่าคอนสารเนี่ยไม่เหลือแล้วล่ะตอนเนี้ย ริมตลิ่งตัวอำเภออะไรเงี้ย น้ำน่าจะเอ่อท่วมไปหมดแล้วล่ะใครที่มีพละกำลังใครที่มีเรือก็ไปช่วยพี่น้องชาวคอนสารหน่อยเด้อ มีเรืออยู่ใกล้ๆอ่ะนะ ก็ตอนนี้ เราก็ไม่อยากที่จะไป ซ้ำเติมใคร เราเพียงแค่บอกกล่าวว่าน้ำมันมาเราต้อง อยู่กับน้ำยังไงแค่นั้นแหละ เอา ดูซิว่าตรงนี้เป็นยังไง นี่ลำน้ำเซินที่มันไหลมาตรงนี้ ไหลเข้าสู่ชุมแพเนี่ยมันจะเออขนาดไหนเมื่อกี้ นี่ เมื่อกี้มัน ยังไม่ถึงครับ น้ำมันยังมาไม่ถึงตรงนี้ แปลว่า น้ำยังมาไม่ถึงตรงนี้ครับ ก็แปลว่าพี่น้องที่อยู่ คอนสารครับผมว่าน้ำมันคงทะลักท่านแล้วล่ะ จะเข้าไปดูหน่อยไหม ถ้าใครเข้าไปดูยกมือครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะไป หาแม่ เอา สัญญาณยังดีไหม ก็เออเพื่อนๆก็ เข้าใจในคำพูดผมเนาะ ก็ ไม่รู้ว่า ตรงอำเภอคอนสารตอนนี้น้ำมันจะทะลักยังไงแต่ถ้าทะลักแล้วเราออกไม่ได้นี้ก็เสียเหมือนกันนะก็ บอกกล่าวแล้วแจ้งให้พี่น้องคอนสารเด้อน้ำป่ามันมา พอน้ำป่ามันมาเนี่ยทำยังไงหนีสิครับ จะไปดูไหม ถ้าดูเนี่ยผมว่า มันก็ จะเสียเวลาละมั้งอะไรเงี้ย ถ้าไปบอกเจ้าหน้าที่เขาประกาศอพยพทำไง เราจะบอกไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ ก็ไทยชุมแพก็หลบหลีกหลีกหนีเอาเองกันแล้วกันเด้อ น้ำกำลังมาครับ